สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ อิมพีเรียลเวิลด์ สำโรงนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ตลาดเปิดใหม่ อิมไนท์ มาร์เก็ต อยู่บริเวณหลังห้างครับ การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับ ทั้ง BTS แล้วก็รถเมล์ วันนี้ผมเลือกเดินทางมาโดย BTS สายสีเขียว แล้วก็ลงสถานีสำโรงนะครับ จะมีสกายวอล์กเชื่อมต่อกับห้างเลย หลังจากนั้นให้ทุกคนเดินลงบันไดเลื่อนมาที่ชั้น1นะครับ แล้วก็เดินทะลุห้างมาได้เลย ตอนนี้ผมเดินทะลุห้างมาถึงบริเวณลานจอดรถแล้วนะครับ ส่วนทางด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของตลาด อิมไนท์ มาร์เก็ต ครับ ตลาด อิมไนท์ มาร์เก็ต นะครับ จะเปิดให้บริการในช่วงเวลา 16 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา แล้วก็เปิดทุกวันครับ ช่วงที่ผมมาก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในตลาดนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่ากินบ้างครับ อย่างโซนแรกที่ผมพาทุกคนเดินมานะครับ นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของด้านหน้า จะมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ ทุกคนก็สามารถซื้ออาหารจากที่ภายในตลาดเนี่ย แล้วก็มานั่งกินที่นี่ได้เลย และในตลาดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ซอยนะครับ โดยแต่ละซอยก็จะมีของกินที่หลากหลาย อย่างซอยแรกที่ผมพาทุกคนเข้าไปนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ชาบูเสียบไม้นะครับ แล้วก็มีซุปงาดำ ซุปถั่วแดง ร้านยำแหนม ขนมโตเกียว แล้วก็ร้านเค้กครับ หลังจากร้านเค้กก็จะมีเป็นร้านซูชินะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีให้เลือกหลากหลายมากมายครับสำหรับใครที่จะมาที่นี่นะครับ ผมก็แนะนำประมาณสัก 5 โมงกว่าๆนะครับ ร้านก็เริ่มที่จะทยอยตั้งแล้วก็จัดร้านเสร็จแล้วครับ ของค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าของกินต่างๆ ร้านเนี่ยจะไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่นะครับ อย่างช่วงตรงท้ายตลาดนะครับ ก็จะมีร้านกะเพราถาด และต่อมาก็จะเป็นร้านปลาหมึกย่างนะครับ ถัดไปก็จะเป็นร้านต้มยำหัวปลาแซลมอนครับ ราคาอยู่ที่ 60 บาท มีต้มยำไก่ มีต้มยำกุ้งนะครับ แล้วก็ร้านแมลงทอด นี่ร้านต่อมาจะเป็นในส่วนของร้านคอหมูย่างนะครับ แล้วก็ร้านกุ้งเผา ข้าวขาหมูน่ากินมากครับทุกคน มีข้าวมันไก่ด้วย เห็นไหมครับ แล้วก็มีในส่วนของร้านข้าวต้มทรงเครื่อง แล้วก็น้ำ รวมถึงผลไม้ก็มีนะครับ สำหรับใครที่อยากจะกินผลไม้ก็มาซื้อในตลาดนี้ได้ครับ นี่ก็จะมีทั้งหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง ไส้กรอกนะครับ ส่วนใครสายยำนะครับ ก็ไม่ควรพลาดครับ มียำที่หลากหลายมากเลย จัดไปได้เลยครับ แล้วก็สายเฮลตี้ก็มีครับ กับสลัดผักราคา 30 บาท 40 บาท ต่อมาถ้าใครหิว แบบว่าอยากกินอาหารหลักๆ ก็จะมีร้านข้าวแกงนะครับ ร้านหนึ่งก็จะมี 10-30 อย่าง เยอะมากครับ ตรงช่วงกลางซอยนะครับ ก็จะมีที่นั่งเป็นปูนนะครับ ให้ได้นั่งรับประทานอาหารกันได้นะครับ ใครที่ซื้อของภายในตลาดนะครับ ก็สามารถมานั่ง รับประทานอาหารมานั่งกินได้ในส่วนที่เขาจัดไว้ให้ครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่ อีกซอยหนึ่งนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีทั้งปลาทูทอด ปลานึ่งนะครับ แล้วก็มีร้านข้าวแกง รวมถึง น้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไย ต่างๆนะครับ รวมถึงน้ำอัดลม ต่อมาเป็นร้านส้มตำนะครับ แล้วก็เป็นร้านเห็ดทอด เฟรนช์ฟรายทอดนะครับ โห น่ากินมากครับ คือถ้าทุกคนเดินไปบริเวณตรงเนี้ย ตรงของทอดอ่ะ คือกลิ่นหอมมาก คือไม่สั่งไม่ได้ทุกคน ส่วนด้านหลังตลาดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งดริงก์นะครับ ก็จะมีจอโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ด้านหลังตลาดนี่มีผลไม้บุฟเฟ่ด้วยทุกคน แล้วก็ของทอดค่อนข้างเยอะมากร้านเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งทอด เห็ดทอด ไก่ทอด ชิ้นส่วนแต่ละไก่ที่นำมาทอดเนี่ยราคา 10 บาท 7 บาท 40 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็นร้านเต้าหู้ทอด เผือกทอด ปอเปี๊ยะทอดนะครับ น่ากิน แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นร้านปลาทอด ซ้ายมือผมนี่จะเป็นร้านน้ำพริกผักต้มนะครับ น้ำพริกมีหลากหลายมาก น่าจะประมาณสัก10อย่างได้เลย แล้วก็น่ากินด้วย อันนี้จะเป็นซอยกลางนะครับ ที่สามารถเดินทะลุไปได้ทุกซอยเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปต่อนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกภายในตลาดนะครับ คือ จากที่ผมสังเกตหลายๆร้านนะครับ คือ น่ากินทุกๆร้านเลยครับ แล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมเย้ายวนใจมากเลย ทางด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งร้านข้าวแกง แล้วก็นี่จะเป็นร้านข้าวแกงใต้ มีขนมจีน มีแกงไตปลา มีแกงเขียวหวาน ร้านยำปลาดุกฟูก็มานะครับ คืออยากจะบอกว่าถ้าใครหิวๆมาแล้วก็มาที่แห่งเนี้ย น่าจะเต็มไม้เต็มมือเลย คือของกินเยอะมาก คืออย่างวันที่ผมไปเนี่ยนะครับ ก็ได้ของกินมาค่อนข้างเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก ไม่ว่าจะเป็น ที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือซุปงาแล้วก็ ซุปถั่วแดง เป็นอะไรที่ผมไม่เคยกินมาก่อน และรสชาติค่อนข้างดีมากครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพผมแนะนำเลยนะครับ ต่อมาร้านนี้เลยเจ๊สาวแกงใต้นะครับ แกงน่าจะมีประมาณ 20-30 อย่างนะครับ แล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอยากกินอาหารหลักๆ หรือซื้อกินกลับบ้านก็ร้านเนี้ยแนะนำนะครับ นะด้านหน้าก็จะมีร้านยำ ร้านส้มตำนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาอีกซอยหนึ่งนะครับ วันนี้เราเดินไปเรื่อยๆเลย เรามาดูซิว่าอะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้าง สำหรับใครที่อยากจะเดินทางมาที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้า BTS แล้วก็ลงสถานีสำโรงครับ เดินสกายวอล์กต่อมาที่ ห้างอิมพีเรียลสำโรงครับ แล้วก็ลงมาที่ชั้น 1 และเดินไปที่หลังห้างนะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถ เดินทะลุมาเลยครับ เดินทะลุห้าง ก็จะถึงบริเวณตลาด อิมไนท์มาร์เก็ตครับ โดยตลาดเนี้ยเขาจะเปิดในช่วงตั้งแต่ 4 โมงเย็นครับ แล้วก็จนถึง 3 ทุ่มเลย ก็ถือว่าที่นี่เป็นตลาดน้องใหม่เลยนะครับ ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะที่แบบว่าใครเป็นสายกินอ่ะ ไม่ควรพลาดครับ มีของให้เลือกกินหลากหลายครับ แล้วก็ ถ้าหิวมานี่คือ ยั้งใจไม่อยู่แน่ สั่งเกือบทุกร้านแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเดินโซนด้านข้างของตลาดนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ร้านแรกก็จะมีร้านขนมครก ร้านกล้วยปิ้งนะครับ ไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนของสำนักงาน ของตลาด จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสามแซ่บ ด้านหน้าก็จะมีร้านอาหารเกาหลีนะครับ แล้วก็ ร้านเฝอครับ สำหรับใครที่จะต้องการมาหาของกินนะครับ ก็แนะนำเลยที่ตลาด อิมไนท์ มาร์เก็ต ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ